ที่เนี่ย พอเปิดเป็นบาร์แบบเนี้ยแล้วก็ลูกค้ามาเพื่อนมาเงี้ยตำรวจลงบ้างไหม
เคยอยากจะลองดูว่าเฮียบาร์กูแม่งทำงานได้จริงไหมวะ ก็เลยแบบโทรชวนคนประมาณ15คน
อ่า
มานั่งโป๊ะกินบอกเฮ้ยเก็บตังค์นะ โอเคมาอุดหนุนกันและไม่รู้สนุกเลยก็ไม่รู้โทรชวนมาเรื่อยๆโทรชวนมาเรื่อยๆให้
พอพี่กุ้งขอ เดี๋ยวพี่กุ้งขอ ให้นี่นะ
อ่า
คุณเดาว่า
หยุดพูดก่อน
ในเนี้ยเคยจุทั้งหมดกี่คน ทะลักไปถึงชั้น3เลย
20
อ๋อ
80คน
โอ้
โอ้ย
กำลังจะเดา40
เออ
แม่ง
ว่าเยอะแล้วนะ40แม่งแน่นแล้วนะ
เต็
ยัวเยี้ยเลยอ่ะ
มลงชั้น 3โยเยี่ยเลยแล้วแม่งยืนเบียดกันเยี่ยสนุกมากเลยสักพักตำรวจลง
เออ
เพราะว่าคนเขาคงไปรถมันก็จอดข้างล่างเต็ม
ไม่แล้วข้างบ้านเป็นอะไรอ่ะข้างบ้าน
เต็ม
โอ้ยถ้า80คนนี่แม่งรถยัวเยี้ยไปหมดเลย
โยเยี่ยเต็มซอยทะลักจอดบังกันชิบหายประมาณตี
เออ
3กว่าตำรวจมา เราก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ได้ขายครับเป็น private party
เออ
เออ
เราก็บอกอ๋อโอเคงั้นยังไงลดเสียงหน่อยเพราะเราไม่มีใบอนุญาตไง
เออเออเออ
หลังจากนั้นก็ไม่ให้ใครมาละ